เธอเธอเธอโครงงานปีเนี้ยเราว่าน่าจะออกแบบนี้ดีไหมก็แค่ปรับปรุงนิดหน่อยอ่ะ
ขอดูหน่อยสิ
อ่ะเอาไปไปไปอืมเราขีดเล็กหมดแล้วสวยไหม
เฮ้ยเฮ้ยสองคนนั้นมานี่หน่อยสิ
เออเจอพวกเธอพอดีเลยอ่ะ เออเจอพวกเธอพอดีเลยอ่ะ เราว่าจะปรึกษาเรื่องโครงงานซะหน่อย
เธอตกลงโครงงานได้ยัง
เราตกลงกันได้แล้วแหละเรากำลังคุยกันอยู่พอดีเลยเราก็น่าจะเอาโครงงานเดิมนะแต่ก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันสองเพราะว่าเราอะทำกันมาตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่งแล้วไง แล้วเราก็จะทำตลอดปีการศึกษาด้วยเธอพวกเธอเห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
เห็นด้วย
เห็นด้วย แล้วเวอร์ชันสองปัญหามีความแตกต่างกับเวอร์ชันหนึ่งอย่างไรล่ะคะ
อ๋อ ปัญหาก็เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือเพื่อนๆของพวกเราอ่ะมาโรงเรียนล่าช้าเกินเจ็ดโมงครึ่ง แล้วเพื่อนๆของพวกเราก็ไม่ช่วยทำความสะอาดในตอนเช้าด้วย
ปัญหาก็ปัญหาเดิมๆ แต่ที่เราเห็นเนี่ยเพื่อนๆเขาปรับปรุงตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ยังไม่ปรับปรุงตัว สาเหตุมันมาจากอะไรล่ะ
สาเหตุก็สาเหตุเดิมๆนะ เพื่อนๆไม่เห็นความสำคัญของการมาโรงเรียนเร็ว และขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ไม่ช่วยเพื่อนทำความสะอาดเขตพื้นที่และเวรประจำวันเลยอะ
วัตถุประสงค์ก็เหมือนเดิมเพื่อให้เพื่อนๆมาถึงโรงเรียนก่อน7โมงครึ่งและเพื่อลดจำนวนเพื่อนๆที่มาช้าเกิน7โมงครึ่งและสร้างนิสัยความรับผิดชอบมีจิตอาสา
แล้วก็เราจะแก้ปัญหากันด้วยค่ะด้วยการที่ว่าเราเนี่ยอาจจะประชุมห้องเรียนกัน แล้วจะได้พูดคุยกันถึงความสำคัญของงานที่เพื่อนๆได้รับ แล้วก็น่าจะพูดคุยกันถึงหาวิธีการเสริมสร้างนิสัยให้เพื่อนๆด้วยจะได้มาให้ทันเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็อีกสำคัญเลยเราเราน่าจะเลือกวิธีบันทึกข้อมูลการมาโรงเรียนนะในสมุดลงเวลาทุกเช้าทุกคนคิดว่าไง
ดี
การลงเวลาของเพื่อนๆ เนี่ยเราอาจจะปรับเปลี่ยนสักนิดนึงนะ แต่ว่าเรายังให้เพื่อนๆ เนี่ยลงเวลาในสมุดตรงเวลาเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนจากการสะสมสแตมป์มาเป็นหมุนวงล้อแทนไง เธอว่าดีไหมล่ะ
ดี
เราว่าดีนะ
งั้นวงล้อที่ว่าน่าจะตั้งชื่อว่าวงล้อปันสุขดีไหมคิดว่าไง
ดีดี
แต่เราอาจจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยก็คือ ถ้านักเรียนมาทันเวลาก่อน7นาฬิกา30 นาทีจำนวนรวมทุกๆ 4 ครั้งจะได้รับคะแนนสะสมไว้ 1 คะแนน เมื่อสะสมคะแนนครบ 5 คะแนนเนี่ยสามารถหมุนวงล้อปั่นสุขลุ้นรับอุปกรณ์การเรียนได้ 1 อย่างได้ตลอดทั้งภาคเรียน และสถิติการมาทันเวลาของนักเรียน ที่มาสุดจำนวน 15 คนแรกจะได้รับเกียรติบัตรในภายภาคเรียนเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเรียนที่มีความรับผิดชอบและมีจิตอาสาไงล่ะเธอว่าดีไหม
เราว่าดีนะ
ดีดี และอีกอย่างทำให้เพื่อนๆเกิดความรับผิดชอบและมีจิตอาสา ในตัวเองมาโรงเรียนทันก่อนเวลา7นาฬิกา30 นาที
ใช่แต่เวอร์ชัน2เนี่ยเราผลักดันให้เพื่อนๆมีความรับผิดชอบและจิตอาสาบรรลุตามเป้าหมาย 80%
งั้นวันนี้พวกเรา
นักเรียนป .4 มาทันเวลา มีจิตอาสา โรงเรียนจ๋าพี่มาแล้ว เวอร์ชั่นสอง
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย